วันที่ 18 บอกมันได้ วันที่ 18 มิถุนายน 2568 ยับเข้าไปเรื่อย ใกล้เข้าไปเรื่อยนะ หน่อยก็ว่าเข้าพรรษาจักหน่อย ในความรู้สึกของหลวงพ่อนี่ เข้าพรรษา ออกพรรษา วันธรรมดา หรือวันพระก็ตาม ในหัวใจนี่มันส่ำเก่านะ <laughs> มันส่ำเก่า มันเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า เต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อที่ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนเพิ่นบอก มันบ่มีเวลาใดที่บ่เชื่อ มันบ่มีเวลาใดที่บ่ศรัทธา มันบ่มีเวลาใดที่บ่ประกอบไปด้วยการประพฤติปฏิบัตินั่นนะ บ่คือหมู่เฮา ใกล้พรรษามา เพิ่นอยากให้ลูกให้หลานบวชนั่นนะ ติดกันอยู่เด้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเก่งกว่าเขาอะนะ ลางหม่อง บางหม่องก็ติดประเพณีแห่นาค อิโลโกโส เอาขึ้นรถ ท้ายรถปิกอัพ นั่งเก้าอี้ กั้งสัปทน คนยกมือไหว้ปะลกปะลกปะลก <laughs> บ่อยากอาย คันซุมเพิ่นว่าเพิ่นดีกว่าเขา เพิ่นบ่มีเครื่องมหรสพของมัน เพิ่นก็แห่ย่างอ้อมโบสถ์ซื่อๆ นั่นนะ มันจำเป็นอิหยังที่ต้องไปย่างรอบโบสถ์ มันจำเป็นอิหยังจะต้องไปแห่กันนั่นนะ เมื่อมันพร้อม อุปัชฌาย์ก็พร้อม สถานที่พร้อม ผู้บวชก็พร้อม ได้เวลาก็อุ้มผ้าไตรย่างเข้าโบสถ์โลดละเนาะ เฮาเอาไปเติมไปแต่งไปเพิ่ม ของเอามาเพิ่มมาเติมมาแต่งเข้าใหม่นี่ บางอย่างมันก็บ่ลงโตปานใดเดะ บ่สมูทกันหั้นนะ <laughs> คือเฮาใส่แว่นตาใหม่ๆแล้ว โอ้ย ซ้ำหูมันสิปรับเข้าได้ เจ็บอยู่เป็นอาทิตย์พู้นตั่ว เงียนหลังนี่ หม้องมันบีบดังไว้นี่ เจ็บอยู่เป็นอาทิตย์พู้นตั่ว พู้นเดะ ซ้ำมันสิปรับตัวได้นะ บ่จำเป็นดอก วัดก็บ่บอกบ่สอนกัน อุปัชฌาย์ก็บ่บอกบ่สอนกัน ไทบ้านอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปนำไทบ้าน ในหัวใจของหลวงพ่อบ่เคยมีจั่งซั้นจักเทื่อ แห่แหนแพนเกล้า ฉลองนั่นฉลองนี่ ครูบาอาจารย์หลายรูปหลายวัดเด้ บ่ทันรู้จักว่าวัดป่าโนนจิกนี่เป็นวัดนั่นนะ <laughs> สมัยคุมื้อนี่ โอ้ย ได้ตราวัดมาก็มาฉลอง ได้ตราตั้งเจ้าอาวาสมาก็มาฉลอง ผูกแขนก็เป็นลืมๆ คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่งงานกันใหม่นั่นนะ มันก็ไปจั่งซั้นเบิดล่ะคุมื้อ เพราะว่าวัดป่าวัดป่า มันบ่ได้คิดจั่งซั้นเดะในหัวใจของหลวงพ่อนะ คำว่าอยากฉลองอันนั้น อยากฉลองอันนี้ แต่บ่มีในหัวใจมาแต่ใดนั่นนะ จั่งว่า โอ้ เฮาตราตั้งวัดตกลงมา เพิ่นเอามามอบให้แล้วก็เข้ากรอบไว้ แขวนไว้เพื่อรักษาสภาพกระดาษไว้ รักษาเอกสารสำคัญสำคัญทางวัดไว้เท่านั้น ได้ตราตั้งเจ้าอาวาสมา เข้ากรอบไว้ <laughs> จั่งว่าวัดป่าโนนจิกมันต้องมีเจ้าอาวาสตายจักรูปซะก่อน มันจั่งสิคือวัดเก่าแก่นั่นนะ <laughs> นี่คือวัดเก่าแก่ <laughs> ถึงเวลามาก็พอได้ว่าครบรอบวันตายมรณภาพของอดีตเจ้าอาวาสเพิ่น หมู่เฮาก็สิได้มา อิมานิ มะยัง ภันเต สัปปริวารานิ อยู่นี่ อุทิศให้อดีตเจ้าอาวาสหลวงพ่อนภัย กตปุญโญ ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านเป็นสุข ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป อย่ามาว่าให้อาตมาจั่งให้หลวงพ่อจั่งซี้เด้อ สิมาถ่ากินของทานอยู่นี่ โอ้ย เนาะ เฮ็ดไปว่าซั่น 20 30 พรรษา ปฏิบัติภาวนา เดินจงกรม พาญาติโยมปฏิบัติ ให้มันถูกคลองธรรม ข้อวัตรปฏิบัติ พ่อแม่ครูอาจารย์สอนคนก็หาพระรัตนตรัย เฮายังสิมาถ่าเป็นเปรตแต่กินของทานก็อยู่นี่บ่ <laughs> พิจารณาเบิ่งนะ เพียงแต่ระลึกนึกฮู้ซื่อๆ คนเฮามันต้องมีแนวมาร่วมจิตใจกัน เห็นบ่ สร้างบ้านสร้างเมืองแปลงเมืองขึ้นมา มันเว้ายาก หลายคนหลายความคิด ก็มีศาลหลักเมืองขึ้นมานะ <laughs> พอได้มันโฮมร่วมกันนะ เอามาสร้างบ้านแปลงเมืองซอยกัน เป็นจั่งซั้นเด้ ในทางพระพุทธศาสนาคือกัน เฮามาวันใดก็ดีเบิด ถ้าทำคุณงามความดีแล้วนะ ทำอยู่ไสก็ดีหม่องหั้นแหละ ทำปุ๊บดีปั๊บ ทำปั๊บได้ปั๊บ ทำอยู่บ้านก็ได้อยู่บ้าน เฮ็ด บ่ได้เลือกกาลเวลา บ่ได้เลือกสถานที่ดอก การทำคุณงามความดีนะ ก็ต้องระมัดระวังใจเจ้าของไว้เด้ ชั่วมันก็บ่เลือกสถานที่คือกันเด้ ย่างอยู่ก็เกิดความคิดผิดก็เป็น ฟังเทศน์อยู่จิตเกิดอกุศลก็แม่นนะ ต้องเบิ่งจิตเจ้าของให้มันได้ จั่งว่า เมื่อเขามานั่งร่วมกันในโรงฉันเฮานี่ก็เงียบ เบิ่งลมหายใจเจ้าของ ภาวนาเบิ่ง เฮาบ่เคยเบิ่งมันจักเทื่อ ทั้งๆ ที่มันมีส่วนสำคัญต่อการดำรงอยู่ของผู้คนของสรรพสัตว์ทั้งหลาย แต่เฮาบ่ได้ใส่ใจมัน บ่ได้เบิ่งมันจักเทื่อ หายใจถิ่มไปซื่อๆ จนบ่ได้ฮู้จักว่าเจ้าของหายใจหรือบ่นะ จิตไปผูกแต่หม่องอื่น ล่องลอยไปแต่หม่องอื่น ก่อนหน้าที่จะอุบัติขึ้นแห่งองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้คนทั้งหลายก็เป็นแบบนี้ล่ะ บ่ได้หัวซาเบิ่งลมหายใจเจ้าของ องค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นก็ไปคือเขาพาไปนั่นล่ะ ทีแรกก็ได้ หาคือเขาพาหานั่นล่ะ หาทางออกจากทุกข์ ไปเบิดทุกอาจารย์ ไปเบิดทุกสำนัก ได้ยินข่าวว่าเก่ง ได้ยินข่าวว่าดี ไป ก็บ่ประสบผลสำเร็จ จนได้กลับมาเบิ่งลมหายใจพุ้น จั่งค่อยละเอียดขึ้น ละเอียดขึ้น เข้าใจขึ้น รู้ขึ้น จิตมันบ่ได้ไปไส สติมันบ่ได้ไปไส มันเบิ่งรู้เห็นอยู่ เข้าใจอยู่นั่นนะ เฮาคุมื้อนี้มันบ่เบิ่งเจ้าของ ไปเบิ่งแต่ผู้อื่น คันลูกผู้อื่นนั่นบ่ดีโลด บ่เห็นลูกเจ้าของจักมันดีหรือบ่ดีก็บ่จัก คันเฮือนผู้อื่นน่ะเห็นเขาเบิดทุกซอกทุกมุม เป็นหนี้อยู่ไสก็เห็น มันมีผู้สาวอยู่ไสก็ฮู้ มันได้ประโยชน์อิหยังบางอย่าง บ่ต้องไปฮู้มันดอก ฮู้ก็บ่ได้ประโยชน์อิหยัง บ่ฮู้ก็บ่เกิดประโยชน์อิหยัง แนวมันสิเกิดประโยชน์น่ะให้ฮู้ มันบ่อยากฮู้ บ่อยากเบิ่ง ลมหายใจนี่แหล้ว หายใจเข้าใจออกนี่มันมีความสำคัญคือหยัง เพิ่นบอกให้เบิ่งก็บ่เบิ่ง ลางเทื่อพระก็บ่ได้สอนบ่ได้บอกกันเรื่องอันนี้นะ เว้าแต่เรื่องแนวคนสิรวยไปพุ้นแล้ว เป็นจั่งซั้น จั่งว่าเฮาสอนกันเบิ่งลมหายใจนี่ เข้ามานั่ง ต่างคนต่างเงียบ หายใจเข้าใจออก เบิ่ง โอ้ กูสิถ่าวันพระอยู่บ่ ว่างก็มา แต่วันพระนี่มามันเกิดประโยชน์กระชับมากขึ้นกว่าเดิม ถือเป็นกรณีพิเศษ เป็นผู้ฮู้จักวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นเฮาสิปลดละวางภาระธุระทางนอกออก เฮ็ดไปติล่ะ อย่าสิให้มันคา คือแม่ใหญ่ถึงคาม่วงแผ่นนั่น แย่หลายว่าซั่นซะ 7 มื้อนี่ เฮ็ดอิหยังให้มันเรียบร้อย สะอาดสะอ้าน สะสางธุระการงานออกให้เบิด เตรียมไว้ บ่ายค่อยมายินเสียงกลองแลงเพิ่นตีปึ้ง ปึ้ง โอ้ วันโกนแล้วเด้ มื้อนี้ มื้ออื่นวันพระเนาะ อย่าให้การงานมันข้องคา อย่าให้การงานมันซับซ้อน เฮ็ดให้แล้ว กูสิไปวัดก่อนมื้อนี้ ไปบ่ได้เบิดมื้อก็ได้มา จั่งปิจั่งหัน ผู้เขาบ่เคยมาวัดเขาก็เห็นเฮามาวัด ผู้เขาบ่ฮู้จักว่ามื้อนี้เป็นวันพระ เขาก็ฮู้จักว่าเฮามาวัด มาวัดแล้วก็มาเบิ่งเจ้าของ วัดจิตวัดใจเจ้าของนะ วัดจิตวัดใจเจ้าของ ฮู้พื้นฐานการปฏิบัติแล้วกลับเมือ เอาเมือสานต่ออยู่บ้านอยู่เฮือน ทำการทำงานอยู่ ลดละการทะเลาะเบาะแว้ง ลดละการเว้าพื้นนินทากัน ลดละเกิดความเข้าใจถึงความบ่เที่ยงแท้ของสังขารร่างกายชีวิตของเฮา จักมันสิล้มหายตายจากมื้อใด บัดมันตายอย่างหมาก็มีเด้ ตายอย่างหมาตายอย่างใด ตายบ่มีคนเห็นนั่นติล่ะ บ่ว่าแต่ฆราวาส บ่ว่าแต่พระเด้ ขนาดลูกศิษย์ว่าซั่น บ่จักเท่าใดรูปเท่าใดองค์ ผู้ตายจนแข็งเขาจั่งเห็นก็มี เห็นบ่ บัดมันขึ้นมา มันบาดเดียวเอาบ่ทันเด้ ไปบ่ได้สั่งกันเด้ นี่มันสำคัญส่ำใดล่ะ ว่าเฮาสิคิดว่าแข็งแรงอยู่ เฮ็ดงานได้อยู่ บ่ย้านดอก พู้น ข้อยเฒ่าเพิ่นจั่งสิเข้าวัดนั่นนะ บ่เห็นผู้หนุ่มผู้น้อยเขาล้มหายตายจากเฮาไปบ่ เขาก็สิเว้าคือเฮานั่นล่ะแต่กี้นะ จั่งว่าอย่าประมาท เข้ามาบำเพ็ญภาวนา อุโบสถศีลนี่ บ่ต้องถ่าในพรรษาก็ได้ นอกพรรษามันแฮ่งดี มันบ่จืดบ่แฉะ ยุงก็บ่หลาย นั่งไสก็พอได้นั่ง เอาสาดเอาหม้องนั่ง ไปปูนั่งใต้ฮ่มไม้ หลีกเร้นออกอยู่ บ่คลุกคลีหมู่คณะ เดินจงกรมปัดกวาดทางจงกรม เดินจากต้นไม้นั่นไปหาต้นไม้นี่ กลับไปกลับมาภาวนาพุทโธ พุทโธนะ เฮาผันบ่เอา ผันไปยึดเอาตั้งแต่วันพระนั่นติล่ะ ไปยึดเอาแต่เข้าพรรษานั่นติล่ะ <laughs> คือจั่งมันสิบุญหลายโพดโพพะงานนะ เฮ็ดยามวันพระ เฮ็ดยามเข้าพรรษานั่นนะ พวกจั่งซั้นจิตใจเขามันบ่เข้มแข็ง มันหาหม่องเพิ่ง เอาวันสำคัญมาเป็นหลักเพิ่งในการกระทำความดีนั่นนะ อย่างพวกเข้าพรรษาเลิกเหล้า ลดละเหล้านี่ล่ะ รัฐบาลเขาก็มีนโยบายออกมา ให้แต่ละหมู่บ้านผู้นำพา ตั้งจิตอธิษฐานลดละเลิก ถามว่ามันดีบ่ดีแหล้ว ของชักชวนดึงคนเข้าหาคุณงามความดี เจ้าสิเลิกบ่เลิก เขาก็บ่ได้ประโยชน์นำเด้ ผู้เขาบอก ผู้เฮาไปเด้ ถ้าเลิกมันสิได้ประโยชน์ อย่างขี้ร้ายก็ได้งด 3 เดือนนี่บ่ได้เอาแอลกอฮอล์ เข้าไปทำลายร่างกาย บ่เข้าไปทำลายตับไตไส้พุงเฮานั่นนะ บ่ได้ไปทำลายสติปัญญานะ ยังมีผ่อนละผ่อนวางลง เมื่อผู้ไปอยู่จั่งซั้นแล้วเข้าใจ กินแซ่บนอนหลับ ลดการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวขึ้นบาด ออกพรรษามาเซาเลยก่อนหน้าก็มี เริ่มจากเหตุมันซะก่อนนั่นละ สร้างเหตุดีซะก่อนไว้จั่งซั้นละ นี่บ่สร้างซะเลยนะ ผู้กินเหล้าอยู่คุมื้อเพิ่นว่าเขาซะแนวละบาด มึงเป็นหยังจึงบ่เลิกยามลดยามออกพรรษา แฮ่ง 9 เดือนพุ้นตั่ว เพิ่นว่า มึงไปลดอิหยังยามพรรษา 3 เดือนพุ้นนะ <laughs> ห่วย บ่เห็นหยังเด้นั่น คือหมู่ ผู้ถาว่าหมู่นั่นน่ะ โอ้ย ไปวัด ห้อยปีกห้อยขา แขนปีกแขนแอวได้เด้อ เพิ่นว่า พาบิน หาบินได้ เพิ่นว่า หลวงปู่ชาเพิ่นว่า ห่วย บ่ได้มาบวชให้มันบินได้เด้นี่ เพิ่นว่า ถ้าสิบินได้สิมาหามาบวช กุจีขี้มันยังบินได้ เพิ่นว่า มันก็บ่ได้มาบวชได้ล่ะ เพิ่นว่า <laughs> นั่น เฮามันเข้าใจไปซั่น พวกจั่งซั้นถ้าว่าหมู่นะ เขามาวัดป่าก็ว่าเขา ไปวัดบ้านก็ว่าเขา พวกจั่งซั้นบ่ไปไสเด้ ถ้าว่าแต่หมู่ไปวัดว่าซั่นซะ <laughs> จั่งว่า อย่าสิไปซ่าความคนนะ ถ้าซ่าความคนน่ะ บ่มีข้าวสิใส่เล้าดอก แต่ซ่าความเว้าของคนน่ะ บ่มีโอกาสสิได้ทำคุณงามความดีดอก มาไสก็ให้มันได้ประโยชน์นั่นนะ มาแล้วเฮามากราบพระสงฆ์องค์เจ้า กราบพระพุทธรูปนะ เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิสร้างเฮาเป็นพระได้บาด เฮาเห็นแต่พระทางกาย สมมุติสงฆ์ สมมุติพระ โกนเหลืองห่มหัว ดาดเดือนทั่วไปเบิด จนแยกบ่ออก จักผู้ใดบวชจริง จักผู้ใดบวชปลอม จักผู้ใดปลอมบวช จักพระเขมรหรือพระไทย หรือพระเมืองอื่นก็บ่จัก มาหากินบิณฑบาตนำเทศบาล หาเรี่ยไรเงินก็ปานนั้น นั่น เฮาสิกราบได้สนิทใจจั่งใดบาด ข่าวด้านเสียๆ หายๆ ถ้าเกิดขึ้นกับพระนี่ เขาแฮ่งย่ำใหญ่ คนมักเด้ เป็นหยังบุนี่ ถ้าเว้าเรื่องพระบ่ดี คนเป็นหยังบุจั่งมักนี่ ผู้ฮู้ข่าวมาก็ฟ้าวไปบอกหมู่ <laughs> ผู้ฟังบ่ชัดก็ฟ้าวมาถามหมู่ แม่นอีหลีบ่สู เพิ่นว่า แม่นนั่นล่ะเว้ย เพิ่นว่า แม่นจั่งใด บ่เคยเห็นเขาจักเทื่อ วัดเพิ่นก็บ่เคยไปจักเทื่อ ได้ยินแต่ข่าว ข่าวจักมันเท็จมันจริงจั่งใดก็บ่จัก ปักใจเชื่อไปโลด มันต้องเอาหลักองค์เชื่อ 10 ประการ กำขององค์พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ เห็นบ่ มีผู้เดียวเท่านั้นในโลกนี่ คือพระพุทธเจ้า ผู้อื่นบ่มีเด้ เว้าหนึ่งเดียวในโลกเลย เพิ่นสอนลูกศิษย์แล้วเพิ่นว่า อย่าเพิ่งเชื่อว่าเขาเป็นครูเป็นอาจารย์ เห็นบ่ แม้เพิ่นบอกเพิ่นสอนเพิ่นก็ว่าบ่ให้เชื่อเพิ่นเด้อ คิดเบิ่งติล่ะ โอ้ ผู้ใดสิแฟร์ส่ำพระพุทธเจ้าบ่มีแล้วนะ หนึ่งเดียวในโลกนะ คู่มื้อนี้เฮา คันเฮาเป็นพ่อเป็นแม่ มึงบ่เชื่อกูบ่ กูอ่านว่าฮ้อนมาก่อนมึงตัว ขึ้นกูขึ้นโม่โดดแล้ว บาดนี้ แต่ลูกบ่เชื่อ นั่น แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า อย่าเพิ่งเชื่อว่าเขาเป็นครูเป็นอาจารย์ อย่างเพิ่นถามพระสารีบุตรนั่น สารีบุตรเธอเชื่อเราไหม นั่น เพิ่นเทศน์ไปแล้ว เพิ่นถามพระสารีบุตร สารีบุตรเธอเชื่อเราไหม ข้าพระพุทธองค์ ข้าพระพุทธเจ้ายังไม่ได้เอาไปปฏิบัติดู ข้าพระพุทธเจ้ายังไม่เชื่อพระเจ้าค่ะ นั่น เห็นบ่ล่ะ สารีบุตร เพิ่นย้องสารีบุตรได้ว่าสารีบุตรเป็นผู้เลิศทางปัญญา เบิ่งติล่ะ คือเฮานี่ที่ฟังไปก็ไปพิจารณาเบิ่งซะก่อนนั่นนะ ฟังไปพิจารณาเบิ่งซะก่อน แม่นอีหลีบ่ หลวงพ่อไพเพิ่นว่าลมหายใจมันสำคัญแฮง แต่บ่มีลมหายใจตายหงายปากง้างแท้ แม่นความเพิ่นบ่น้อ ก็ไปลองกั้นลมหายใจเบิ่ง หรือก็ซั่นก็เปิดน้ำแต่ถัง กูถังเบอร์ 16 จุ่มหัวลงเบิ่ง ว่ากั้นหายใจไป ย้านแต่มันฟ้าวยกหัวขึ้นมาไว มันหยังนั่นน่ะ มันย้านตาย โอ้ แม่นอีหลีตัวนี้ ว่าซั่น โอ้ แม่นคือหลวงพ่อไพว่าอีหลีตัวนี้ ลมมันสำคัญปานนี้ตัว ว่าซั่น กูอดข้าวยังหลายมื้อ กูอดน้ำก็ยังได้หลายมื้อ อดลมหายใจนี่บ่ทันได้พอนาทีตัวนี่สิตายแล้ว ว่าซั่น โอ้ แม่น แม่น เบิ่งอีกก่อนนะ เพิ่นว่าลมหายใจเฮ็ดให้เฮามีสติ อยู่กับกายกับจิต เบิ่งมันนะ พิจารณาไป ค่อยเบิ่งไป ทำไป โอ้ การเบิ่งลมหายใจเพิ่นว่ามันบ่มีเป็นอุปสรรคกีดขวางกับการทำการทำงาน สิพูดสิคุยกับไผก็บ่เป็นอุปสรรค แม่นตั๊วล่ะเนาะ เฮาหายใจอยู่เฮาก็คุยได้ เฮาหายใจอยู่เฮาก็ดกผักได้ เฮาหายใจอยู่เฮาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ โอ้ ดีเว้ย ดีเว้ย เชื่อเพิ่นน่ะเด้ นั่นแหละ มันต้องลองเบิ่งซะก่อน มันจั่งเชื่อว่าซั่นซะ เห็นจั่งซั้นใด นี่ล่ะ โอ้ย คันถ้าพระเว้าแนวนี้ให้ฟังแล้วบ่อยากเชื่อ พุ้นมันสิไปเชื่อ ไปเชื่อ พระฝันพุ้นบาดนี้ <laughs> เชื่อกันว่าเป็น <laughs> จะว่าจั่งใดเนาะ แต่พระมีสติสัมปชัญญะนั่งเว้าให้ฟัง มีเหตุมีผล มีหลักมีเกณฑ์ บ่เชื่อ พันพระนอนหลับฝันเชื่อบาดนี้ บอกไปจั่งใดเชื่อเบิด โอ้ย จักสิเอาจั่งใดดอก ญาติโยมก็ได้เนาะ บอกง่ายๆ แปลง่ายๆ ธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็คือการดำรงอยู่ของหมู่เฮาให้มันทำดี พูดดี คิดดี ให้มันเจริญงอกงามมั่นคง บ้านเฮือน เฮือนซานเฮาให้มันเจริญ ให้มันมั่นคงอบอุ่นเป็นสวรรค์ในครอบในครัว บ้านเฮือน พ่อแม่พี่น้องเคารพกัน สนุกสนานม่วนซื่นโฮแซวด้วยการปรองดองน้ำจิตน้ำใจสามัคคีเท่านั้นตั๊ว พุทธศาสนาเพิ่นสอนแบบนี้เด้ เฮามันสิคิดแต่ว่าเพิ่นหอบเฮาไปแต่สวรรค์ มันบ่แม่นเด้ <laughs> ที่ถ้าไปแต่สวรรค์สิไปเชื่อพระบ่ได้เด้ เสียสะเสียสายมันนั่นเด้ จั่งพิจารณาเบิ่งพระคู่มื้อนี่ก็ไปคือฆราวาสเบิดแล้ว เห็นบ่ มีหยังก็มีแต่ฉลอง แล้วก็ฉลองตาตั้งอันนั้น แล้วก็ฉลองตาตั้งอันนี้ ผูกแขนว่าแม่นเจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่งงานกันใหม่ สิเอาอีหยังก็ซั่น เฮาบวชเข้ามาในพุทธศาสนา เฮาสิเอาผู้จั่งซี้บ่มาสอนเฮา มาเป็นครูเป็นอาจารย์เฮา ตั้งแต่เฮายังไปผูกแขนอวยพรให้เพิ่น โอ้ย ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ ประธาน แล้วผูกแขน เงินเป็นหลุมเข้าไปหั่นบาด <laughs> เอา เว้าธรรมวินัย เว้าเรื่องการคำสอนพุทธศาสนาไปแบบนี้เด้ บ่ได้ไปทางอื่นเด้ ผู้ใดมีกิเลสหลายก็ถืกหลาย ผู้ใดมีกิเลสน้อยก็ถืกน้อยแล้วนะ อ้าว เว้าให้ฟัง